สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาเจอกับครูแต้ววิชาวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูแต้วจะสอนเด็กๆต่อนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางทางบกนะคะ ต่อจากวันอังคารเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูแต้วจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำเรียนรู้เกี่ยวกับ การเดินทางทางบกนะคะเด็กๆคะการเดินทางทางบกคืออะไรนะคะ คือเราจะใช้รถนะคะให้ครูจุ๊บขึ้นรูปค่ะ รถยนต์ค่ะเด็กๆเคยนั่งใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่จะมีใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าเดินทางทางบกค่ะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ค่ะเด็กๆดูนะคะ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถอะไรคะรถตู้ รถไฟอ่ะครูแต้วบอกว่าอันนี้เป็นทางบกแต่รถไฟนะคะ ต้องวิ่งทางรางใช่ไหมคะ เพราะว่ารถต่างๆเนี่ยจะวิ่งสามารถวิ่งบนถนนได้อย่างเด็กๆปั่นจักรยาน เด็กๆก็สามารถปั่นที่ถนนได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นรถไฟเนี่ยทางบกเหมือนกัน แต่ต้องใช้รางในการเดินทางใช่ไหมคะ วันนี้นะคะแบบฝึกหัดนะคะครูจุ๊บขึ้นรูปเลยค่ะ ขึ้นรูปใหญ่ ๆ เลยนะคะ จะได้รู้ว่าวิธีการลากแบบไหนนะคะครูแต้วก็เปิดแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะเด็กๆคะหน้าที่ 18 นะคะ แล้วเด็กๆดูนะคะ อันแรกที่ครูจุ๊บขึ้นรูปให้ทางด้านนี้จะมีรถไฟเด็กเอามือชี้ไว้นะ รถไฟค่ะ แล้วอีกด้านหนึ่งจะเป็นรถอะไรคะเด็กๆใช่ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วรูปข้างล่างตรงนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยเป็นรถยนต์ค่ะ แล้วก็ข้างล่างใต้ภาพนี้คือรถตู้ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยช่วยลากเส้นยานพาหนะชนิดใดนะที่ต้องใช้ถนนค่ะอ้าวมาดูสิคะเด็กๆคะดูค่ะครูแต้วอธิบายต้นคลิปไปแล้วว่า รถไฟต้องใช้อะไรคะใช่ต้องใช้รางรถไฟไม่สามารถวิ่งบนถนนได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องลากรถไฟค่ะ ทีนี้เรามาดูรถมอเตอร์ไซค์อ้าวครูจุ๊บแบบฝึกหัดที่ครูจุ๊บขึ้นให้นะคะ เด็กๆก็ทำตามครูจุ๊บได้เลย ให้ครูจุ๊บนะคะลากมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปที่ถนนให้ครูแต้วหน่อยค่ะแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปมาดูรถยนต์ค่ะเอาเด็กๆเอามือชี้รถยนต์ไว้นะคะ เด็กๆเคยนั่งไปกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะเวลาไปข้างนอก ให้เด็กเนี่ยเอาดินสอเนี่ยลากตามครูจุ๊บเลยค่ะ รถยนต์ต้องวิ่งที่ไหนคะ ใช่ค่ะบนถนนนะคะ รถยนต์ไม่สามารถวิ่งบนรางรถไฟได้ค่ะเด็กๆคะต่อไปค่ะอันสุดท้ายค่ะคือรถตู้รถตู้นะคะ มีสี่ล้อเหมือนรถยนต์เลย แต่แค่ลักษณะนะคะจะไม่เหมือนกัน เด็กๆก็ลากไปหาถนนเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารถตู้ก็ต้องวิ่งถนนค่ะ ไม่สามารถวิ่งบนรางรถไฟได้นะคะลากแบบครูจุ๊บเลยค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อทำแบบฝึกหัดอันนี้เสร็จแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆต้องระบายสีให้ครูแต้วด้วยนะ ระบายให้สวยๆนะคะ เด็กๆ ทีนี้ต่อไปค่ะแบบฝึกหัดหน้านี้เด็กๆมาดูเลยค่ะ หน้าที่ 19 นะคะให้ครูจุ๊บขึ้นรูปให้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยนำสิ่งของมาประดิษฐ์ทีเนี้ยเด็กๆก็อยู่ที่บ้านครูแต้วอยากให้เด็กฝึกวาดค่ะ ใช้ในการวาดรูปเนี่ยฝึกจินตนาการของเด็กในการวาดรูปเรือ อันนี้เขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่สามารถลอยน้ำได้ที่เหมือนเรือใช่ไหมคะ ในการวาดเข้าไปในนี้ แต่วันนี้ครูแต้วเปลี่ยนโจทย์ค่ะ ให้เด็กวาดรูปเรือมาดูกันค่ะ เด็กๆคะอันดับแรกให้เด็กนะคะ เตรียมดินสอมาเลยค่ะ วาดนะคะ วิธีการวาดให้เอียงแบบนี้ค่ะ ทำตามครูแต้วเลยนะ เด็กๆก็วาดให้ใหญ่ๆนิดนึงไม่ต้องใหญ่มากนะคะ จะได้ระบายสีง่ายๆ แล้วเด็กก็ขีดเป็นเส้นตรงค่ะแบบนี้เลย แล้วเด็กๆก็ขีดเป็นเส้นตรงให้เท่าๆกันแบบนี้ แล้วเด็กๆก็เฉียงแบบนี้ค่ะ พอเสร็จแล้วอ้าวเด็กๆก็ใส่ให้มันมี เป็นห้องเครื่องนะคะ เด็กๆก็ใส่เป็นเรือเป็นห้องสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ แล้วปักธงให้หน่อยค่ะ แบบนี้ แล้วยังไม่เสร็จค่ะ ให้เด็กลากเป็นเส้นให้สวยๆแล้วก็ทำคลื่นแบบนี้เป็นคลื่นน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามแบบนี้นะคะ หรือใครวาดสวยกว่าครูแต้วเด็กๆสามารถทำได้เลยนะคะ วันนี้นะคะครูแต้วฝากการบ้านวิทยาศาสตร์ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ